สวัสดีค่ะ จากแป้ง Property นะคะ จากที่เรานะคะเคยไปดูตึกแถวกันมาแล้วนะคะ ดูบ้านเดี่ยวกันมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแป้งจะพาไปดูที่ดินค่ะ ซึ่งที่ดินที่เราจะไปดูในวันนี้นะคะ จะเป็นที่ดินแถวพุทธมณฑลสายสามค่ะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาด สามไร่หกสิบ ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินเปล่าในซอยพุทธมณฑล สิบเก้า แยก หกขีดสิบสอง นะคะ เข้าซอยง่ายมากค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย ที่สำคัญนะคะ มีทำเลที่ดีมากๆ จะเข้าเมืองก็ง่าย ออกต่างจังหวัดก็สะดวกค่ะ โดยสามารถวิ่งไปทางเส้นศาลายานครปฐมนะคะ วิ่งเข้ากรุงเทพเส้นปิ่นเกล้า วิ่งทางเพชรเกษมไปทางสมุทรสาคร ไม่ไกลจากนี้ยังสามารถไปเส้นพระรามสองเพื่อลงทางใต้ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากเส้นวงแหวนรอบนอกที่สามารถขึ้นเหนือได้เช่นกันค่ะในวันนี้เราจะพาขับรถไปดูที่ดินกันค่ะ โดยเราก็จะวิ่งเส้นถนนบรมราชชนนีนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสายสาม ตรงไปยูเทิร์นแรกเลยค่ะ จากนั้นชิดซ้ายเพื่อเข้าซอยพุทธมณฑล สิบเก้า ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ จะเจอจุดสังเกตเป็นป้ายซอยตัน สิบเจ็ด เลี้ยวขวาเลยค่ะ ตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ตรงไปจนสุดซอย เลี้ยวขวาอีกครั้ง ที่ดินของเราจะอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะที่เราพามาดูนะคะ อยู่แถวพุทธมณฑลสายสามพุทธมณฑลสายสามซอยสิบเก้าค่ะ โดยที่ของเรานะคะจะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวกล้องพาไปดูนะคะ เดี๋ยวแป้งพาเดินมาดูเรื่อยๆ เข้ามาในซอยนะคะ ที่ดินเราเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ นี่เลย ฝั่งนี้นะคะ เจ้าของนะคะเขาได้ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะไปสุดกันที่ตรงนี้เดี๋ยวแป้งพาไปดูว่าจะสุดกันตรงไหน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รั้วนะคะก็จะมาสุดตรงนี้เลย สุดตรงนี้เลยค่ะ สามารถต่อน้ำต่อไฟได้นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แปลงนี้เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินไว้สำหรับปลูกบ้าน อยากสร้างครอบครัว เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ ทั้งใกล้พื้นที่สีเขียวอย่างสวนสาธารณะขนาดใหญ่อย่างพุทธมณฑล ใกล้สถานที่ศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยมหิดล ใกล้ตลาดสดธนบุรี ใกล้คอมมูนิตี้มอลล์อย่างดีไซน์วิลเลจ และห้างสรรพสินค้าทั้งเซ็นทรัลศาลายา เซ็นทรัลปิ่นเกล้า หรือจะเดอะมอลล์บางแค สะดวก เรียบง่ายปลอดภัยแบบนี้ มีแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ โดยที่ดินแปลงนี้เสนอขายที่ตารางวาละ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แป้งมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยค่ะ สามารถติดต่อแป้งได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรต้องติดตามชมนะคะ Pang Property ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ